ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสมาทาน ขอให้ท่านตั้งใจสมาทานด้วยความจริงใจหรือด้วยศรัทธาแท้ อย่าถือว่าเป็นประเพณี ถ้าขณะใดจิตของท่านทั้งหลายถือคำสมาทานเป็นประเพณี คำว่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีในท่าน หรือว่าคำว่าสมณะย่อมไม่มีในท่าน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสักแต่ว่าพูดสักแต่ว่ากล่าว กล่าวตามประเพณี ถ้าเราถือกันจริงๆคำหนึ่งมีว่าอิมาหังภควาอัตภาวังตุมหากังปริจฉามิ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้อยคำนี้จะเป็นจริงตามคำที่ท่านท่านกล่าวหรือไม่ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายดูอิทธิบาทสี่ และบารมีสิบ ทั้งสองรายการนี้ไปจำจิตของท่านอย่างมั่นคงหรือเปล่า ถ้าว่าทั้งสองรายการนี้ไม่มีอยู่ในใจของท่านหรือว่ามีแต่ว่ามีสักแต่ว่ามี มีอารมณ์บกพร่องอยู่บ้างและอยู่มากก็ยังไม่ชื่อว่าภาษาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นี้ขอให้ท่านทั้งหลายวัดใจของท่านแบบนี้ มรรคผลต่างๆจะมีขึ้นมาได้ก็อาศัยอิทธิบาทสี่และบารมีสิบ แต่ขาดเหตุทั้งสองประการทั้งหลายเหล่านี้แล้วท่านทั้งหลายจะไม่มีผลอะไรเลย ฉะนั้นขอทุกท่านจงตั้งใจ รักษากำลังใจของท่านให้มั่นคงอยู่ในอิทธิบาทสี่และบารมีสิบ ถ้าหากว่าจิตของท่านมั่นคงจริงๆจะเป็นสุขวิปัสสโกเตวิโชชลพิญโยปริสมิทัปโต ทั้งสี่ประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่เกินวิสัยของท่าน และก็จงอย่าถือเอาตนเองไปวัดกับใครว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขา คิดว่าเราดีกว่าเขาก็เป็นการทะนงตนเกินไป คิดว่าเราเสมอเขาก็รู้สึกว่าจะเป็นการมีจิตหยาบเกินไป คิดว่าเราเลวกว่าเขาก็รู้สึกว่าทำลายความดีของตนมากเกินไป เป็นแต่เพียงคิดว่าถ้าเราทรงความดีสองประการนี้ไว้ได้ เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถ ที่จะทำ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารได้ ข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ <coughs> ที่ท่านทั้งหลายยังมีการลดหลั่งระหว่างการทรงกำลังใจก็เพราะเหตุนี้เป็นสำคัญ <coughs> วันนี้ก็จะขอพูดต่อ เรื่องทิพยคุยาน โปรดได้จำมาให้ดีนะ ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกเตวิโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปโต ที่อย่างนี้ใช้กำลังใจเสมอกัน ถ้าอารมณ์ใจของท่านอ่อนแอ พลาดในทิบาทสี่พลาดในบารมีสิบ ผมขอพยากรณ์ไว้เลยว่าไม่มีทางได้อะไรเลย แม้แต่ฌานโลกีก็จะไม่มีในจิตของท่าน เป็นนั้นว่าเมื่อคืนนี้มาพูดค้างไว้ในด้านทิพยคุยาน ว่าถ้ากำลังใจของเราเข้าถึงอุปจารสมาธิ สำหรับทิพยคุยานนี้อย่าลืมนะครับ ว่ามีแบบปฏิบัติอยู่มากสำหรับอาธิกะ อาธิกรรมิกะบุคคล หมายความว่าคนไม่เคยได้มาในชาติก่อน เพิ่งเริ่มต้นในการกระทำตามแบบวิสุทธิมรรคท่านใช้เตโชกสิณ อาโลกสิณและโอทาตกสิณ เป็นพื้นฐานในการปฏิบัติให้เกิดทิพยคุยานนี่ว่ากันตามแบบ ถ้าหากว่าตามแบบปฏิบัติ ก็ถือว่า ถ้าเราจะใช้อะไรก็ได้มาเป็นกสิณ นี่เพราะอย่างยิ่งเราอาจจะเอาพระพุทธรูปมาเป็นกสิณเราก็ใช้ได้ ถ้าหากว่าเป็นคนที่เคยได้มาแล้วในชาติก่อน เพียงเป็นแต่เพียงสร้างอารมณ์จิตให้ถึงอุปจารสมาธิที่ปิคุยานก็เกิด ตอนนี้สำหรับแนวการปฏิบัติที่ผมแนะนำท่าน ว่าใช้คำภาวนาว่าพุทธังเมฆนิมิจิตังมะโอ ธัมมังเมฆนิมิจิตังอุอมะ สังฆังเมฆนิมิจิตังอามะอุ ถ้าฟังอย่างนี้แล้วบางทีไปคุยกับใครเขา เขาก็จะคิดว่าผมสอนนอกลู่นอกทาง แต่ความจริงอันนี้ เขาปฏิบัติกันได้ดีมามาก แล้วก็ปฏิบัติได้ผลมาแล้วก็เป็นอันว่าถึง อนุสติทั้งสามรายการคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ และเวลาที่ปฏิบัติต้องใช้อารมณ์เข้มแข็งการใช้อารมณ์อ่อนแอนี่ไม่ได้ ต้องเอาจิตจับภาพพระพุทธรูปหรือว่าพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งไว้เป็นสำคัญ เรื่องนี้เราผ่อนกันไม่ได้เลย กำลังใจจุดนี้จะต้องใช้เหมือนกันทั้งพวกฝึกวิชาสามอภิญญาหกและปฏิสัมภิทาญาณ ใช้กำลังเท่ากันแม้แต่สายสุขวิปัสสโกก็เช่นเดียวกัน ใจเสมอกันแต่ว่าแยกวิธีปฏิบัติเพื่อความรู้พิเศษเท่านั้น สมมติว่าท่านทั้งหลายสามารถจะทำใจเข้าถึงถึงอุปจารสมาธิ คือนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำอะไรอยู่ก็ตาม จิตสามารถจะนึกถึงภาพพระที่ท่านกำหนดไว้ แต่ว่าภาพพระที่ท่านกำหนดไว้นี่โปรดจำไว้ด้วยว่า บางทีเรากำหนดเป็นภาพพระนั่ง ดีไม่ดีเห็นนึกเห็นเป็นพระนอนไปเสียแล้ว ไม่ใช่ว่าเราเองนะ ต้องจิตนึกขึ้นมาแล้วก็เห็นภาพนั้นชัด ถ้าทางที่ดีแล้วก็น้อมมาภาพพระนั้นมาไว้ในอก นี่จะดีมาก บางทีเรานึกถึงภาพพระพุทธรูปไว้พระพุทธรูปกลายเป็นพระสงฆ์เสียแล้ว พระพุทธรูปนั่งกลายเป็นพระสงฆ์ยืนและพระสงฆ์นั่งพระสงฆ์นอน อย่างนี้จงถือว่าใช้ได้ทั้งหมด บางทีเรานึกถึงภาพพระสีเหลืองแต่กลายเป็นสีขาวไปซะบ้าง เป็นสีคล้ำไปบ้างอะไรก็ตามใจท่าน ขอให้จิตมันจับได้ไว้ได้ก็แล้วกันอันดับแรกนี้เราต้องเรียกกันว่าวิปัสสนึก คือนึกขึ้นมามันใดนึกเห็นภาพได้ทันที อย่างนี้เขาเรียกว่าสร้างภาพขึ้นในอก ที่อย่างที่วัดปากน้ำภาษีเจริญที่บอกให้สร้างดวงขึ้นในอก ก็แบบเดียวกัน ตอนนี้หากว่าเมื่อท่านทั้งหลายสามารถจับเอาภาพพระเข้าไว้ในอกได้นี่ต้องมีความเข้มแข็งนะ เพราะตอนนี้เป็นเรื่องของปัญญาแล้ว ผมจะไม่พูดแบบที่เรียกปฏิบัติกันมาตามก่อนๆตามสายกันก่อน เอากันตรงไปตรงมา ต้องให้ได้จริงๆเมื่อทำจิตของท่านสามารถจับภาพพระนี้ได้จริงๆจะนึกขึ้นมาเวลาไหนเห็นได้จริงๆไม่ใช่ลอยมานะจะลืมภาพลอยนี่เขาไม่ใช้ นี่เราใช้กำลังใจของเราให้เป็นทิพย์ ทิพยคุยาน ก็แปลว่าผู้มีความรู้คล้ายตาทิพย์ ไม่ใช่เอาลูกตาเป็นทิพย์มองภาพลอยไปลอยมาอันนี้ใช้ไม่ได้เลย และนี้เมื่อเราจับภาพนี้ได้ ตอนนี้อารมณ์ทิพย์ยุคยานก็เกิดอารมณ์จิตเริ่มเป็นทิพย์ แต่ก็เกิดแบบมัวมัว เพราะอะไร ถ้าภาพพระที่เราเห็นเนี่ยมันชัดหรือไม่ชัด เพราะภาพพระที่เราจับนี่นะมันเป็นเครื่องวัดกำลังใจของเราว่าจิตเราเป็นทิพย์แจ่มใสหรือไม่แจ่มใส นี่ความจริงแล้วก็เราจะเอาเข้าไปเทียบกับพวกมโนมยิทธิเขานะ ทิพยคุยานนี่ใช้ได้ผลแต่เย่คล่องแคล่วแจ่มใสเหมือนมโนยิทธินี่ไม่ได้ กำลังยังอ่อนกว่ากันกันเป็นร้อยเท่า แต่ถ้าว่ามีผล ผลที่จะพึงได้ก็คือพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทุกจุด ถ้าอารมณ์ของท่านเข้าถึงจุดนี้อันดับแรกที่อารมณ์เป็นทิพยคุยานมันจะเกิด มันเกิดแบบนี้ก่อนคือว่าเราใช้อารมณ์จริงๆยังไม่ได้ เพราะว่ากำลังจิตยังอ่อนอยู่ เมื่อเรานอนภาวนาไปสมมติว่ามีเรื่องอะไรที่มีการขัดข้องและเราต้องการจะรู้ บันทึกไว้เขียนไว้และนึกไว้ตั้งตอนกลางวันก็ได้ แต่ว่าจะให้เรื่องนั้นมันยุ่งมากนักเอาเฉพาะจุด เวลาจะนอนแล้วก็ภาวนาแล้วเรื่อยไป จนหลับ ภาพจับพระได้เป็นปกติ เวลาใกล้จะหลับมันครึ่งหลับครึ่งตื่น หรือว่าเวลาตื่นตื่นไม่เต็มที่ ตอนนี้จะเกิดนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น คำว่านิมิตนี่ผมไม่ได้หมายไม่เจาะจงอาจจะเห็นรูปงัวรูปควายรูปม้ารูปช้างสีขาวสีเขียวเส้นแดงคนพระอะไรก็ช่าง ถ้าเกิดนิมิตอย่างนั้นเกิดขึ้นแต่ว่าขอเตือนอีกนิดหนึ่ง ว่าถ้าเราคิดว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรก็ตั้งใจไว้เสียก่อนว่าเราต้องการรู้เรื่องนี้ เวลาที่ภาวนาต้องทิ้งอารมณ์นั้นทันทีเอาจิตจับเฉพาะคำภาวนาและจับภาพพระ แล้วพร้อมกันนั้นก็จับลมหายใจเข้าออกไปด้วย ต้องทำให้ได้นะ อันนี้จะสักแต่ว่าไม่ได้ สักแต่ว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างจับได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างโน้นโน้นพลาดอย่างนี้อยู่ไม่ได้แน่ นี่เป็นเรื่องจริงใจ นี่เมื่อภาพนิมิตเกิดขึ้นอารมณ์มันจะบอกทันที ว่านิมิตนี้บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็บันทึกจดเอาไว้ มันจะตรงตามความเป็นจริงนี่หมายถึงว่าทิพยญาณยังอ่อน และถ้าเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นเราทรงอารมณ์ไว้เสมอ อารมณ์จิตเริ่มแจ่มใสขึ้นการจับพระทรงตัวคล่องขึ้น ให้เห็นชัดขึ้นนะนึกเห็นนะไม่ใช่ไม่ใช่ลอยมาเห็นพวกลอยมาเห็นนี่ใช้ไม่ได้นะผมไม่ให้คะแนนเลย เพราะว่าผมปฏิบัติมาแล้วผมรู้ ว่าอะไรมันดีอะไรไม่ดี คนที่จับภาพลอยนี่เป็นอารมณ์อุปาทาน ภาพลอยนั่นมันเป็นแต่เพียงจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมันก็เห็นสิ่งที่เป็นทิพย์ แต่ว่าถ้าไปจับเอาคิดว่าเป็นทิพยจักขุญาณก็เหลว ไม่ใช่คนละเรื่อง เนี่ยเฝือกันสมากไอ้เรื่องเนี้ย นี่หากว่าจิตเราจับอารมณ์มันดีขึ้นทิพยจักขุญาณสูงขึ้น ถ้าเราอยากจะรู้อะไรขึ้นมา แล้วก็นึก จับภาพพระนั้นก่อน อย่าลืมนะอันนี้ทิ้งไม่ได้นะ กำหนดจิตจับคำภาวนาจับภาพจับภาพพระนั้นก่อน ไม่เห็นภาพพระจะเป็นภาพพระอะไรก็ช่างให้เป็นภาพพระก็แล้วกัน แล้วก็สังเกตดูว่าเราเห็นแจ่มใสหรือไม่แจ่มใส ถ้าการเห็นภาพพระชัดเจนแค่ใดเราก็จะเห็นภาพสิ่งที่เราต้องการชัดเจนเท่านั้น สมมติว่าเราอยากจะรู้ว่านายกคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน จงลืมความประพฤติเขาเสีย ความประพฤติในปัจจุบันคือก่อนที่เขาจะตาย เขาทำอะไรทำดีทำชั่วอะไรอยู่ที่ไหนทิ้งอารมณ์เสียหมด ถ้าไปเกาะอารมณ์นั้นนั่นแหละอุปาทานมันกิน สมมติว่าเคยเห็นเขาลักเขาขโมยเขาปล้นเขายื้อแย่งฆ่าปลาฆ่าสัตว์ อารมณ์อย่างนี้มันจะบอกตัวเองอุปาทานบอกว่านายคนนี้จะต้องตกนรก นี่เป็นอุปาทานแน่ คิดว่านายกก็คือนายก และในกอจะมีความประพฤติดีประพฤติชั่วอะไรไม่สนใจ จับคำภาวนาให้จิตเป็นอุปจารสมาธิหรือเป็นฌาน ให้เป็นเอกคตารมณ์อารมณ์ทรงอยู่เสมอ อยู่อย่างเดียวคืออารมณ์ทรงไว้อย่างเดียว คำว่าอย่างเดียวในที่นี้หมายความว่าจับพระได้ จับภาพพระกับคำภาวนาแล้วก็ลมหายใจเข้าออก เห็นภาพพระชัดเท่าไหร่ แล้วก็จงกำหนดใจว่า ข้าพเจ้าอยากจะรู้ว่าในกอเวลานี้อยู่ที่ไหน เพียงเท่านี้แหละภาพในกอก็จะปรากฏ ชัดเจนเท่ากับภาพพระที่เราเห็น นี่เป็นวิธีฝึกใหม่ๆนะ ถ้าว่าจิตเห็นเขาบังเอิญเราเห็นเขาฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเป็นคนเลวเมาจะกินสุรายาเมา แต่ภาพนั้นกลายเป็นภาพในกอเฉยๆเหมือนกับคนธรรมดาแก่หรือว่าเด็กหรือว่าหนุ่ม แต่เห็นอย่างนี้แล้วจงมีความรู้สึกว่านั่นเป็นภาพที่ในกอแสดงภาพเดิมให้เรารู้จัก ยังไม่ใช่ภาพแท้ในปัจจุบัน ตั้งกำหนดจิตถามในกอว่าพูดกันด้วยใจนะ เอาใจพูดกันตอนนี้เรื่องมันทิพย์แล้ว ถามในกอว่าปัจจุบันเนี่ยเวลานี้ในกออยู่ที่ไหนแล้วมีภาพความจริงเป็นยังไงรูปร่างหน้าตา ภาพในกอเดิมก็จะหายไป จะกลายเป็นภาพปัจจุบันเขาอาจจะเป็นเทวดาก็ได้เขาอาจจะเป็นพรหมก็ได้ ถ้าท่านจะถามว่าเป็นเทวดาหรือพรหมได้ยังไงก็เพราะว่าเวลาก่อนที่เขาจะตายในใจเขานึกอะไร ดูอย่างท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรท่านสร้างกรรมอันลามกทุกอย่างทุกประเภท แต่เวลาก่อนจะตายใจท่านนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชั่วขณะเดียวท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แล้วฟังพระพุทธเจ้าเทศอีกจบเดียวก็ได้พระโสดาบัน ฉะนั้นก่อนที่อยากจะรู้อะไรนะอย่าไปสืบประวัติเดิมเขา ไม่ต้องไปสืบถ้าคืนสืบอุปาทานมันกิน ไม่กินตรงไหนนึกถึงภาพของฆ่าสัตว์แล้วก็นึกว่าในกอนี่ต้องลงนรกละ นี่ภาพสัตว์นรกมันก็เกิดสิอย่างนี้เขาเรียกอุปาทาน จำให้ดีนะ ว่าคำอุปาทานนะใช้กันเฟ้อมากไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอุปาทาน ถ้าหากว่าในกอลงนรก เราจะเห็นภาพในกออยู่ในนรก มีโทษประการใดไฟเผาเครื่องสรรเผาสับฟันและตะกายต้นงิ้วหยักแจกแจกแจก ไม่ว่าตกอยู่ในกระทะทองแดงเราจะเห็น ชัดเท่ากับที่เราเห็นภาพพระ นี่ผมถือว่าเป็นอันดับต้น แต่ว่าการเห็นอันดับแรกนี่ถ้าจิตเราทรงฌานไม่ดี บางทีพอนึกจะถามภาพนั้นมันหายไปซะแล้ว พอภาพนั้นหายไปแล้วก็ตั้งท่าใหม่ทิ้งอารมณ์นั้นจับอารมณ์เดิม พออารมณ์ทรงตัวภาพนั้นก็จะเกิด พอถามอาพอถามคำหนึ่งภาพหายไปเสียอีก นี่เป็นวิธีฝึกแต่ว่าการฝึกนี่ไม่แน่นะ บางคนก็ปรืดปราดได้ที่จุดปลายทางเลยนี่ผมพูดตามตามลักษณะที่จะเกิด อันนี้หากทำไมเราจะพูดกันได้ดีล่ะ ต้องหัดตั้งเวลาที่ผมเคยบอกท่านไว้ ว่าตั้งเวลานี้ตั้งเวลาทำยังไงเวลานี้ใช้แบบง่ายๆเอารูปคำมาชักร้อยแปดลูกคือร้อยแปดจบที่ภาวนา ตอนนี้จับภาพพระไปด้วยในร้อยแปดจบนี้เราจะไม่ยอมให้จิตคิดเรื่องอะไรทั้งหมด ถ้ายังไม่ครบร้อยแปดจบ ถ้าไม่คิดขึ้นมาก่อนมีอารมณ์แทรกเริ่มต้นมันใหม่ ใช้อิทธิบาทเข้าหันมันละคราวนี้ใช้อิทธิบาทกับบารมีสิบ เข้าหันโดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิบาทฉันทะพอใจ วิริยะเพียรต่อสู้กับอุปสรรค จิตจะจิตตะอจิตเขาจดจ่อในเหตุนั้นปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญไปด้วย ว่าเราภาวนาถูกภาวนาจบหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้อะไรมากเพราะว่ากันถึงฌาน ให้ทรงอารมณ์ไว้ร้อยแปดใช้เวลาเท่าไหร่ แสดงว่าเราทรงสมาธิได้เวลาเท่านั้น เราก็สามารถสามารถจะพูดกับผีเทวดาหรือพรหมเท่าเวลาที่เราเคยทรงไว้ นี่เป็นอันดับต้น แล้วก็ในอันดับต้นนี้จะมีลักษณะแปลกอย่างหนึ่ง เวลานั่งอยู่คุยอยู่ทำอะไรอยู่โดยไม่ได้คิดภาวนาเลย แต่จิตเวลานั้นมันจับตกไปอยู่ที่อุปจารสมาธิพอดี จิตจะมีความรู้สึกว่าเหตุอย่างนั้นเหตุอย่างนี้อย่าปรากฏ หรือว่าเป็นภาพปรากฏแต่จิตรู้ว่าภาพนี้เป็นเหตุอันนั้นอันนี้ อันนี้ต้องเชื่อทันทีและห้ามคิดห้ามไตร่ตรองห้ามใคร่ครวญนำมาแก้ไข คือว่าถ้าจิตพลาดเลยไปอย่างนั้นแล้วอารมณ์มันไม่ใช่ทิพย์ ไปไปไข้ครวญแก้ไขพิจารณามันก็ไม่ถูกไม่ถูก และอีกประการหนึ่ง บางทีกำลังคุยกับเพื่อน เดินอ่านหนังสือหรือทำงานอยู่มันง่วงนอน ง่วงนอนทนไม่ไหวนั่นแสดงว่าเทวดาหรือว่าพรหมหรือพระท่านจะบอกอะไรแล้ว ก็มันทนไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปนอนพอล้มตัวนอนผับ ภาพนี้ไม่เกิดจิตบอกทันทีว่าอะไรจะมีมา แล้วก็เท่านั้นแหละอาการง่วงมันก็หายไป และเราก็ต้องเชื่อทันทีว่านี่เหตุนั้นมันจะบังเกิดนี่ว่ากันว่าตอนต้นๆนะ อันนี้เราพูดกันละเอียดละเอียดหน่อยเพราะว่า จะพูดทางด้านอภิญญาเลยทีเดียวนี่ ผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดเพราะใช้กำลังเท่ากัน แล้วก็พูดกันไว้ทั้งสองอย่างเพราะบางท่านก็มีกำลังใจเพียงขั้น มโนมยิทธิคืออภิญญา บางท่านมีกำลังใจไม่ถึง แต่ว่าถ้าใช้กำลังใจแบบนี้แล้วก็ไปฝึกมโนมยิทธิด้วยก็กล้วยเลย นี่ผมพูดถึงว่าการภาวนาว่าพุทธังเมขิมิจิตตัง แต่บังเอิญท่านไม่เอาอย่างนั้นท่านไปล่อนามวทะเข้า มีหวังใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าจิตเข้าถึงระดับนี้กำลังจะเริ่มขยับขยับ มาเรียกว่าพิญญายังไม่ยังไม่บินผมเริ่มไหวตัวนิดๆเหมือนกับกับต้นไม้ที่ถูกลมหน่อยๆ ทีนี้ถ้ากำลังจิตของท่านขึ้นเป็นกำลังจิตของฌาน คำว่าฌานนี่ผมจะอธิบายผมพูดมันจนเหนื่อยแล้ว จิตของฌานอารมณ์มันทรงตัว ผมไม่พูดถึงอุปจารสมาธิเบื้องสูง พออารมณ์ตัวมันทรงตัวขึ้นมาหมดความรำคาญใจสบายจับภาพพระได้นานภาพพระแจ่มใสขึ้น แบบนี้เราไม่ต้องไปฝึกแบบกสิณ แล้วก็สามารถจับภาพพระได้สักห้านาทีหรือสิบนาที ใสชัดขึ้นกว่าเก่า ตอนนี้ เราก็ต้องทำให้คล่อง ทางที่ดีแล้วก็เวลาเช้ามืดตื่นขึ้นมา ต้องพยายามเช้ามืดนี่มีเวลาที่มีความสำคัญมากเพราะตอนหัวค่ำนี่เราเหนื่อยมาตลอดวัน มีภาระถึงแม้ว่าไม่มีภาระอะไรอย่างอื่นมากไม่แบกไม่หาม เราก็ต้องทำโน่นทำนี่คุยคนนั้นคุยคนนี้มีภารกิจ อ่านหนังสือเนื้อหาจิตใจมันก็เหนื่อยเหมือนกันประสาทมันเหนื่อย ฌานนี่ต้องอาศัยกำลังกายเป็นสำคัญนะ อย่าลืม ถ้าหากว่าร่างกายของเรามันทรุดไปด้านประสาทมันทรุดไปนิดเดียวบางทีเราไม่รู้สึกตัว ไม่รู้สึกตัวทรุดเห็นว่ามันยังดีๆอยู่แต่อารมณ์มันมัวไปเสียแล้ว นี่ ต้องรู้ไว้ด้วยนะ แล้วก็รายการที่สองสำหรับพระ สมณเณร พระถ้าเป็นอาบัติมันก็มัว ถ้าไม่มีอาบัติมันไม่มัว อันนี้เราจับตัวของเราได้ดีมันจะต้องระมัดระวังเรื่องอาบัติถ้าอาบัติใหญ่แล้วก็พังไปเลยอย่างสังฆาทิเศษนี้ไม่มีหวัง สังฆาทิเศษหรือปาราชิกหมดหวังไปเลย ตั้งแต่นิสกีปาจิตตีไปถึงปาจิตตีเนี่ยมันเริ่มมัว ถ้าเป็นการป้องกันไว้แล้วก็ เวลาตอนก่อนที่จะสมาทาน เราเรานั่งอยู่กับเพื่อนกันแล้วก็บอกว่าวันนี้ถ้าตรวจจิตดูที่ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนนี้ จิตอารมณ์ของเรามันเสียจุดไหนบ้างในด้านของอาบัติ ท่านมันเสียแล้วก็บอกเพื่อนพระบอกวันนี้จิตผมมัวหมองไปซะแล้ว ผมเลวไปสักหน่อยไปละเมิดจุดนั้นจุดนี้เข้า ผมจะพยายามตั้งใจจะไม่ทำอย่างนี้อีกจะไม่พูดอย่างนี้อีกจะไม่คิดอย่างนี้อีกบอกเขาตรงๆเป็นภาษาไทยๆนั่นแหละ แล้วว่าใจของเราคิดว่าเราจะระมัดระวังไม่ยอมให้อาการอย่างนี้ที่มันเป็นอาบัติเกิดขึ้น จิตทรงตัวไว้แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ฌานสมาบัติจริงๆมันอดเผลอไม่ได้เป็นของธรรมดา อันนี้ผมไม่ตำหนิ แต่ว่าขอให้ท่านตำหนิตัวของท่านเองไว้ ว่าเราจะไม่ยอมพลาดเนื้อบัติเพราะถ้าว่าวันไหนอาบัติไม่กินวันนั้นแจ่มใส วันไหนไม่เพลียวันนั้นแจ่มใส วันไหนร่างกายไม่ไม่ทุพพลภาพหมายความด้านประสาททรงตัววันนั้นก็แจ่มใส ในเวลาเช้ามืดจับภาพให้ให้จับภาพมาจับภาพพระด้วยคำภาวนาด้วยลมหายใจเข้าออกด้วย ยังไม่ต้องการรู้อะไรทั้งหมดไอ้การจับภาพใช้คำภาวนากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ให้มันทรงให้ดี ให้ทรงตัวดีจริงๆเมื่อทรงดูตัวดีจริงๆบังเอิญมันสว่างซะก่อนถึงเวลาบิณฑบาตเอ้าก็ไม่ต้องรู้อะไรมัน ถ้าจิตมันทรงตัวดีจริงๆภาพพระแจ่มใสตามกำลังที่เราเพิ่งได้ อย่างนี้จิตสบายเป็นคตารมมีอารมณ์แน่น พอใกล้เวลาที่ต้องออกบิณฑบาต ก็นึก น้อมจิตนึกไปว่าเอ๊ะวันนี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำ จะมีอะไรมาผ่านเราบ้างหรือเปล่าอารมณ์ที่ถูกใจหรืออารมณ์ที่ไม่ถูกใจมีใครบ้างเนาะผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน ที่มาทำให้เราไม่สบายใจหรือว่าทำให้เราสบายใจ หรือว่าจะมันจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นจิตมันก็จะบอก นี่เรียกว่าใช้จิตกันก่อนนะ แต่เนื้อแท้จริงๆเนี่ยเขาไม่ใช้จิตแต่ใช้จิตนั้นสวย ก็จิตนึกถึงภาพพระถามภาพพระว่าอันวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และอารมณ์ของจิตนั่นแหละมันก็จะบอกขึ้นมาเอง ว่าพระท่านบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จดไว้ ถ้าจับภาพพระจนนิ่งนิ่งมีอารมณ์สบายแล้วจิตถามภาพพระ ภาพพระนิมิต อารมณ์จิตมันก็บอกเข้ามาเองและจดไว้ผมรับรองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรผิด อาสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้ว ก็ต้องขอต่อวันหน้าต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควร